เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว รุ่นนี้อึดถึกทนครับ คุ้มค่าน่าใช้ ท่านใดกำลังมองหารถบ้านไปใช้งานอยู่ครับ คันนี้น่าสนใจครับ เป็น โตโยต้า ตองหนึ่ง ปี เก้าหก นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า กระจกไฟฟ้านะครับ สวยๆ คุ้มๆเลยนะครับ ราคามอไซค์เท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆกันนะครับ คันนี้ก็เครื่องเกียร์ดีครับ พร้อมใช้งาน ช่วงล่างแน่นมากๆครับ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถขับนิ่มครับ วิ่งทางไกลสบาย นะครับ คันนี้รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ คันนี้เปิดราคามาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มๆน่าใช้งานครับ ภายในสภาพดีไม่ขาดนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ